วันนี้พาไปไหนครับ
วันนี้พาไปที่ทับปิง คุณหมอบอกว่าให้มาร้านนี้ถามหมอไง ร้านไหนดีคะหมออยากบอกว่าอยากได้แบบไหนก็เลยบอกว่าอยากได้ร้านอาหารแบบว่าริมแม่น้ำปิง
อ่าไม่ไกลอยู่ตรงไหนตรงริมน้
ริมแม่น้ำปิงเลยชื่อทับปิงนี่ไงทับปิงทายทายค่ะ
ำอ๋อ
มาร้านร่มรื่นนะร่มรื่น
ที่จอดรถกว้างขวางข้างในก็ กว้างขวาง นี่นั่งข้างนอก
ใช่อากาศกำลังฝนจะตกตรงข้าม ตรงข้ามเนี่ยเป็นแม่น้ำปิงใช่ไหมแล้วตรงข้ามตรงนู้นน่ะเป็นวัดเขาบอกว่า วัดเจดีย์เหลี่ยม ตรงเวียงกุมกาม
อ่ามันต้องเดินไปถ่ายตรงหญ้าตรงโน้น
เขาก็เลยบอกว่าน้องพนักงานน่ารักนะบอกเดินเดินไปตรงนั้นค่ะพี่เขียวๆตรงหญ้าเดินได้นะแล้วพี่ก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะเราก็ถ่ายรูปนี่ใช่ปะแต่แม่น้ำแรงเนาะน้ำแรงเนาะ
เดินไปตรงนี้ต้นไม้มันจะไม่บัง
นี่วัด อ่าใช่สวยเนาะแต่น้ำแรง่เนาะ
ใช
น้ำแรงเอ้าบรรยากาศดี
วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่มีสี่ห้าโต๊ะ
วันนี้วันธรรมดาหลังเลิกงานเราก็มากัน แล้วก็มาดูบรรยากาศน้ำไหล
น้ำเหลือง
<laughs> น้ำป่าใช่ไหม
อืม
อันนี้อะไร ถ่ายเก็บบรรยากาศอินฟูท่านหนึ่งเหรอ
ใช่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 
อินฟูท่านหนึ่ง อินฟูท่านหนึ่ง
อ่าไปกันต่อลองไปดูแม่น้ำอันนี้นี่นี่
นี่ นี่เดี๋ยวเรามาที่คุณหมอเขาแนะนำอ่ะร้านนี้หมอบอกว่า ได้มิชลินนะคะปีนี้
เพิ่งได้
ใช่เขาบอกนะเราก็เลยแบบ
เมนูอะไรที่ได้
เราก็เลยแบบต้องถามน้องพนักงานไงว่าแบบ เอ้ยเมนูอะไรที่ได้แต่ก่อนเราจะไปกินกันแล้วก็เป็นยังไงสะพาน สะพานก็ต้องไป เดินเล่นน่ะชื่นชมนิดนึงชื่นชมนิดนึง
มิชลินกี่อย่าง
มิชลินประมาณสี่สามอย่างอืมถามเขาอะ
อย่างเดียว เอาเหรอ อ๋อ
มิชลินสามอย่างเลย ที่น้องเขาแนะนำ
อ่าแล้ววันนี้เรากินอะไรบ้าง
เราก็กำลังจะ ขึ้นไปกินกันนะคะเดี๋ยวติดตามดูเลย
กินสี่อย่างมีอะไรบ้างที่สั่งไว้อะ
นี่ ที่สั่งไปก็จะมีนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
มีก๋วยเตี๋ยวหลอด
อันเนี้ยไม่ไม่มิไม่มิชลินแต่อร่อย
ธรรมดา ม
อร่อยเลยีอะ
อันเนี้ยมิชลิน
นี่มิชลิน
ชื่ออะไร
ชื่อแกงแกงอะไรนะแกงเผ็ด เป็ดตุ๋นทอดอันนี้เพนเน่แหนม
อ่าเนี่ยอร่อย
เพนเน่แหนมเนี่ยอร่อยส่วนอันนี้เป็นอะไรนะปลาเค็มคะน้าปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็ม
ยังยังยังมีอีกอย่างหนึ่งอ้าวครบแล้ว
หมดแล้ว
เออ อันที่มิชลินมีสองจานอร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยที่สุด อร่อยมากเลย เท่าไหร่สามร้อย
แนะนำแนะนำ อืม ไม่รู้อ่ะ พี่อำมาจ่าย
อันนี้บรรยากาศภายในร้าน
โดนแย่งจ่ายนะคะ ภายในร้านน่ารักถ้าแบบเรา
ร้านติดแอร์
เรามากลางวันแล้วร้อนเนาะ เราก็นั่งตรงนี้ได้
อืม
อืม
มีสองโซน โซนข้างในกับโซนข้างนอก
อืม แต่มาเย็นๆแนะนำ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง มิชลิน แวะมาได้เลย
ปิงปิง
ทับปิงทับ
ทับปิงทับปิง
ปิง
อร่อยมาก ทับปิง เปิดถึงสี่ทุ่มมั้ง
ทับปิง